สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube สวัสดีแฟนเพจนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64tarot นะคะ ช่องแห่งการดูดวง ผ่านไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่คลิปนี้นะคะ เราจะมา pick a card กันนะคะ ในหัวข้อ เอ่อ หัวข้อที่ว่า เขาจะกลับมาไหมนะคะ Love Story สีธาตุของเรานะ นะคะ เขาจะกลับมาไหมนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้เราจะเริ่มต้นที่ธาตุน้ำก่อนนะคะ ก็คือว่า ใครก็ตามที่อยู่ในธาตุน้ำแล้วมีปัญหาในเรื่องของเอ่อ การ การหยุดคบกันกับคนรัก หรือว่าคนรักจากเราไปนะคะ หรือในอยู่หรือว่าตัวของคุณเองอ่ะอยู่ในช่วงระหว่างที่รอคอยการกลับมาของเขา อาจจะทะเลาะกัน อาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันอะไรอย่างนี้นะคะ คุณก็อยากทราบว่าเขาจะกลับมาไหมเนี่ย อะไรอย่างนี้นะคะ เขาคิดยังไง เราควรรอต่อไปดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าแนะนำว่าถ้าใครไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการรอคอยนะคะ ก็ผ่านไปได้เลยนะคะ ผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะ เพราะว่านี่จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการรอคอยมากกว่านะคะ ก่อนอื่นเลย เข้ามานะคะ อธิษฐานจิตนะ แล้วก็นึกถึง ให้นึกถึงเขาคนนั้นนะคะ แฟนของคุณนะคะ ที่คุณรอคอยเขานะคะ เพ่งไปที่หมายเลขทั้งสี่หมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ว่าคุณต้องการกองไหน ต้องการเลือกไพ่กองไหนนะคะ หลับตานะคะ ให้จริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเองจริงๆนะคะ อธิษฐานจิตจริงๆ เพื่อถ้าคุณอยากได้คำตอบที่แบบมันใกล้เคียงหรือว่าโดนกับคุณนะคะ ไม่ใช่แบบว่า ทำสุ่มๆเล่นๆอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อความแบบว่ายุติธรรมแล้วก็ความศรัทธาของคุณเองนะคะ ให้สูดลมหายใจลึกๆนะคะ ทำ ทำสติทำสมาธิดีๆก่อนที่จะเลือกนะคะนะ แนะนำนะ โอเคเริ่มเลยค่ะ ทำ อ่า สูดลมหายใจลึกๆนะคะ นึกถึงเขาคนนั้นอธิษฐานจิตถึงเขานะคะ เริ่มเลยค่ะ ได้หรือยังเอ่ยนะคะ โอเค คงได้แล้วเนาะ หาไพ่ไม่เจอนะคะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลย หวังว่าคงอธิษฐานกันแล้วแหละ มาเริ่มกันที่ใครที่เลือกกองที่หนึ่งก่อนนะคะ กองที่หนึ่งนะ ขอขยับนะคะ พื้นที่เราน้อย อืม หมายเลขหนึ่งนะคะ จะเปิดไพ่ ดูส่องเขาด้วยความเป็นไปของเขาด้วยนะคะ ว่า อะไรยังไงเอ่ยนะคะ ในเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ ธาตุน้ำคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เขาจะกลับมาไหม มา คำตอบนะคะ เขาจะกลับมาไหม ขอดูคำตอบกองที่หนึ่งนะคะ Turn back นะคะ ตอบว่ากลับมาค่ะ กลับมา แล้วมาดูเสริมว่ามีอะไรเพิ่มเติมให้เราไหมนะคะ
Boken.
กองที่หนึ่งนะคะ Turn back เขาจะกลับมานะคะ มาดูซิว่ามีแนวโน้มยังไง โอเค คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ คนรักของคุณน่าจะเป็นคนที่คุณอยู่มาด้วยนานแล้ว หรือมีความมั่นคงกันแล้ว หรือว่าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว อย่างนี้นะคะ อ่า The Empress นะคะ แล้วก็ Hermit Hierophant Strength โอเคนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ย คือเขาจะกลับมาอยู่นะคะ คือพลังงานของเขาและคุณได้เหมือนจะได้อยู่ด้วยกัน การรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งอยู่นะคะ เห็นไหมสีคทานะคะ นะ แล้วก็เหมือน เอ่อ มีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตั้งครรภ์หรือเปล่า หรือถ้าไม่ใช่ก็เป็นในช่วงเวลาที่มันน่าจะมีความสุขนะเร็วๆนี้นะคะ แต่มันเป็นการหันหลัง หันหลังอาจจะคุณหรือเขาหันหลังให้นะคะ แต่มองว่าน่าจะเป็นเขาหันหลังให้คุณ เพราะคุณรอคอยการกลับมาของเขานะคะ แล้วก็มีการเชิญแบ็คเขาจะหันหลังกลับมานะคะ ต้องรอหน่อยนะ ซึ่งเป็นไพ่ที่แบบว่าเป็นไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ แต่มันอาจจะหนักหน่อย หนักในที่นี้หมายถึงอะไรก็ไม่ทราบนะคะ หมายถึงคุณอาจจะไม่ใครสักคนอาจจะเจ้าชู้ดิวยากหรือว่ามีปัญหานะคะ เอ่อ คุณต้องเอาชนะด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นะคะ ให้คุณใจเย็นลงนะคะ ใจเย็นลงให้อภัยนะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือให้ทำบุญอธิษฐานจิตด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาเย็นชากับคุณนะคะ แต่ในใจลึกๆก็ยังมีความเศร้าแล้วก็คิดถึงอยู่ แต่ในที่นี้นะคะ มองว่าเขาจะกลับมานะคะ มองเห็นความมั่นคงนะคะ รออยู่การรวมตัวกันนะคะ ของคนที่เลือกกองที่หนึ่งธาตุน้ำนะคะ อืม มีคำแนะนำอะไรอีกไหม ขอไพ่ The Romance นะคะ มีคนถามว่า เอ่อ ไพ่กล่องนี้นะคะ ชื่อว่าอะไรนะคะ ชื่อว่า Love and Romance นะคะ Love and Romance Oracle Card นะคะ by อาจารย์ปริมมี่นั่นเองนะคะ ใหม่อยู่นะคะ เป็นเพิ่งออกมาใหม่นะคะ เนี่ย มีคนถามมานะคะว่าใช้ใช้ไพ่ของอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค
Komisch.
จะเปิดไพ่ โรแมนต์เสริมให้นะคะ Love and Romance เป็นไพ่แห่งความรักนั่นแหละค่ะ นะขอสามใบ นะคะปิดท้ายให้คุณกองที่หนึ่งธาตุน้ำ อ่า unconditional unconditional love นะคะแล้วก็ passive and aggressive นะคะ แล้วก็ eros นะคะหมายถึงเทพเจ้าแห่งความรักนะคะ นางฟ้าหรือเทพธิดาแห่งความรักนั่นเองนะคะแล้วพวกคุณก็มีแบบว่า passive and aggressive ซึ่งกันและกันนะคะ unconditional of love นะคะก็ อย่างที่ว่านะบางครั้งคุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยกันและกันนะคะมันเป็นเหมือน บททดสอบ นะคะที่จะเรียนรู้แล้วก็มีหนักมีเบาให้อภัยซึ่งกันและกันไปอย่างนี้นะคะ แต่มองว่ายังไงเขาก็จะกลับมานะคะเขาก็จะกลับมาหาคุณนะ ธาตุน้ำกองที่หนึ่งนะคะอืม โอเคค่ะขอบคุณธาตุน้ำกองที่หนึ่งนะคะเสร็จแล้วนะ ต่อมามาดู ใครที่เลือกกองที่สองนะคะ กองที่สองนะ ขอคำตอบกองที่สองเขาจะกลับมาไหมนะคะ Look forward นะคะ ขอไพ่เสริม look forward นะ The Lover Four of Cups นะคะ แล้วก็ The Wheel of Fortune King of Pentacles นะคะ Knight of Pentacles Ace of Cups นะคะหนึ่งถ้วย โอเคนะคะ คือใครที่เลือกกองที่สองนะ กองที่สองเขา บอกว่า look forward คือมองไปข้างหน้า คุณหรือเขาคนนั้นอาจจะมองไปข้างหน้าแล้วนะคะ มองไปข้างหน้าก็คือไม่หันหลังกลับมาเหมือนกองแรกแล้วนะ ไม่หันหลังกลับมานะคะ คือหรืออีกนัยยะหนึ่งไพ่ก็ไกด์ให้คุณว่ามองไปข้างหน้าเถอะนะคะ มองไปข้างหน้า เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะมันมี The Wheel of Fortune เป็นวงล้อแห่งโชคชะตาที่ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งได้นะคะ แล้วก็ขึ้น The Lover The Lover ในที่นี้หมายถึงการพบใครสักคนหรือ การที่มีรักซ้อนก็ได้ หรือการที่ เขาหรือคุณอาจจะต้องเจอ เจอทางเลือกแห่งชีวิตนะคะ การตัดสินใจนะคะ ว่าจะเลือกเดินทางไหนในเรื่องของความรักนะคะ ซึ่ง ตัวของคุณเองก็ยังไม่ทราบว่าตอนนี้จะทำยังไงเพราะว่าเหมือนมีสี่ถ้วยยังมองยังนั่งมองอยู่ในเรื่องของความรักไม่ยอมไปไหนนะคะนั่งรอคอยเขาอยู่นะคะซึ่งตัวของคุณเองอาจจะมีโอกาสในเรื่องของความรักเข้ามานะคะเห็นไหมเหมือนมีมีใครสักคนจะเข้ามามอบรักให้คุณนะคะแต่คุณยังไม่สนใจนะคุณยังเหมือนรอคอยเขาอยู่แต่ไพ่ The Wheel of Fortune ขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้คือไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ชีวิตต้องเดินต่อไปข้างหน้านะคะเหมือน look forward นะคะ คือตัวเขาก็ looking forward ไปแล้วนะคะแล้วก็พลังงานก็ไกด์ให้คุณ looking forward ไปนะคะเพื่อคุณจะได้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปนั่นก็คือบอกว่า คุณจะรอก็ได้นะแต่ว่า มันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่แล้วนะคะมันมันเหมือนคุณจะต้องได้มีโอกาสเข้ามาให้คุณมองโอกาสนะคะ มองไปข้างหน้านะคะมองไปข้างหน้า look forward นะคะเพราะตัวของเขาเองก็เช่นกันนะคะโอกาสที่จะกลับมาก็คงน้อยแล้วนะคะใครที่เลือกกองที่สองนะคะคือเขามองไปข้างหน้าแล้วตัวของคุณเองก็ต้องมองไปข้างหน้าเช่นกันนะคะ โอเคมาขอให้ guideline ให้คุณนะคะ Love and Romance นะขอสามใบนะคะ High Holding on นะคะ แล้วก็ Clear your mind Have faith นะคะ คืออให้คุณยังคงศรัทธาในเรื่องของความรักอย่า give up นะคะมองโลกในแง่ดีนะคะมีความเชื่อมั่นในเรื่องของความรักแล้วคุณจะมีความรักเข้ามามีใครมาเติมเต็มให้คุณนะคะแล้วก็ holding on นะคะยัง keep หัวใจนี้ที่จะก้าวต่อไป looking forward นะคะแล้วก็ clear your mind นะคะ clear your mind ซะนะคะอย่านั่งอย่านั่งเศร้านั่งเหงาอยู่ต่อไปเลยนะคะล้างพลังงานล้าง energy เดินต่อไปข้างหน้าแล้วจะมีใครสักคนเข้ามาเป็นรักที่จริงใจเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะใครที่เลือกกองที่สองนะ โอเคนะคะขอบคุณกองที่สองค่ะ ต่อมา เราจะไปเร็วหน่อยนะคะเพราะว่ามี หลายธาตุ <laughs> ไม่ได้ทำเฉพาะธาตุน้ำจะทำทั้งสี่ธาตุเลยนะคะแล้วเพื่อนๆให้ครบด้วยแล้วก็แต่ละแต่ละกองก็มีการขยายเนื้อหาด้วยนะคะ ต่อมากองที่สามนะคะ ใครที่เลือกกองที่สามมาดูว่าเขาจะกลับมาหาคุณไหมนะ ที่โบต้องทำเป็นธาตุก็คือมันกว้างนะคะมันกว้างเพราะว่าถ้าจะทำ pick a card ไป เอ่อแค่สี่กองนะคะแล้วคนก็เข้ามาดูคนก็มีทั้งหมดสี่ธาตุใช่ไหมล่ะดังนั้น choice มันจะน้อยมากโบก็เลยทำให้มันเป็น ลึกซึ้งละเอียดเข้าไปอีกให้เป็นธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟด้วยนะคะคุณจะได้มีความรู้สึกแบบว่าเออมัน offer สำหรับฉันมันไม่ได้แคบอย่างที่คิดคือมันละเอียดมันกว้างแล้วนะอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคธาตุน้ำนะคะใครที่เลือกเบอร์สาม ขอดูพลังงานเบอร์สามค่ะ Be patient นะคะให้มีความอดทนนะจ๊ะ มีความอดทนนะคะ มาดูไพ่ก่อน อ่าคุณก็รอคอยเขา อ้าว รอคอยเขาด้วยความมืดบอดนะคะมืดแปดด้านอยู่ตอนนี้ อุ๊ยตายนะคะเขาจะกลับมานะคะ เขาจะกลับมามีการกลับมาแน่นอนนะคะแต่คุณต้องมีความอดทน ให้มีความอดทนนะคะในการรอ เพราะอะไรถ้าคุณไม่อดทนนะคะมันจะเป็นอะไรที่กลับมาก็ไม่เหมือนเดิมคุณอาจจะวีนแตกอย่างเงี้ยนะคะคือคุณต้องรอด้วยความใจเย็นเหมือนผู้หญิงธาตุน้ำคนนี้รอคอยแล้วก็ใจเย็นมีจิตใจที่เป็น เป็นแม่เป็นอะไรอ่ะคือมีความอบอุ่นนะคะให้กับคนรักคือผู้หญิงคนนี้ นี่คือตัวตนของคุณเลยธาตุน้ำนะคะมี passion มีอะไรที่แบบว่า เออ คุณดึงดูดคุณทำให้คนมีความรักรู้สึกว่าอยู่ใกล้ อยู่ใกล้คุณแล้วรู้สึกดีอย่างเงี้ยนะคะ นะแล้วเขาก็จะกลับมาหาคุณนะคะตอนนี้ตัวเขาอาจจะติดอยู่ในพันธนาการอะไรบางอย่างนะคะแต่ว่าความยุติธรรมนั้นจะเกิดขึ้นนะคะหลังจากนี้ไปนะคะแล้วเขาก็จะกลับมาแล้วพวกคุณจะได้เริ่มต้นกันใหม่อาจจะเป็นเพราะในเรื่องของเด็กหรือบุตรมาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะแต่ยังไงให้มีความอดทนนะคะมี be patient นะอดทนรอคอยต่อไป นะคะแล้วเขาก็จะกลับมาอีกไม่นานนี้นะจ๊ะ เอ่อ ขอไพ่ guideline นะคะสามใบเขาปิดเสียงแป๊บนึง Love and Romance นะคะขอ guideline สามใบให้กับคุณที่เลือกกองที่สามค่ะ Lonely True Love Thinking of you นะคะเขาก็คิดถึงคุณนะคะเขาก็รู้สึกว่าเขาเหงาด้วยตัวคุณก็เหงานะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาคนนี้อาจจะเป็นรักแท้สำหรับคุณก็ได้คนที่อยู่ในเคสนี้อาจจะทะเลาะกันอาจจะทะเลาะที่ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะนะคะคุณอาจจะให้อภัยซึ่งกันและกันนึกถึงอันไหนถูกอันไหนควรแล้วก็ยุติธรรมแล้วก็กลับมาหากันอย่างนี้นะคะตอนนี้ก็รู้สึกเนี่ย lonely รู้สึกเหงาเศร้านะคะเขาก็เช่นกันคุณก็เช่นกันนะคะเหงาแต่เป็นอะไรที่ true love แหละคุณเป็นรักแท้นะคะนะเขาก็คิดถึงคุณ thinking of you นะคะดังนั้นเขาจะกลับมานะคะใครที่เลือกกองนี้นะคะยินดีด้วยโอเคค่ะเบอร์สามผ่านไปแล้วนะจ๊ะต่อมาเบอร์สี่ค่ะ ใครที่เลือก Pick a card กองที่สี่นะกองที่สี่ค่ะ ว้าว Open your heart นะคะ Open your heart ขอดูพลังงานเสริม Ace of Pentacles นะคะ แล้วก็ The Hierophant สิบเหรียญ สองเหรียญมา The World ว้าว รู้สึกว่าใครที่เลือกกองนี้จะมีสองคำตอบนะคะ คือว่าอย่างที่บอกนะ คุณต้อง be flexible นะคะ ไพ่โบเปิดไพ่แบบไหนโบก็อ่านตามนั้น อ่านที่เซนส์เห็นอ่านที่ข้อความมันขึ้นมาในไพ่ที่เปิดนะคะ อย่างนี้คนที่เลือกเบอร์สี่ให้คุณ open your heart เปิดใจนะคะ เปิดใจในที่นี้หมายความว่าอะไร มี มีสองข้อ หนึ่ง นะคะ ข้อหนึ่งก็คือให้คุณเปิดใจนะคะ เปิดใจที่เหมือนว่าคุณจะได้รับอะไรบางอย่างนะคะ เนี่ยเป็นความสุขความสมบูรณ์เป็นอะไรต่างๆนานานะคะ แต่มันมีทั้งไพ่แห่งการจบแล้วก็การเริ่มต้นเกิดขึ้น ในยะหนึ่งตัวของคุณเองนะคะ อาจจะจบเรื่องราวในอดีตนะคะ จบแล้วก็เริ่มต้นใหม่แบบสดใสนะคะ กับคนใหม่ก็ได้ที่จะเข้ามานะคะ นะ คุณสามารถทำได้แล้วมันเป็นการจบที่แบบที่จบด้วยดีนะคะ ไม่ได้จบแบบร้ายๆนะคะ จบแบบมีมิตรที่ดีต่อกันนะคะ แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งคุณอาจจะได้เริ่มต้นกับใครสักคนที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เป็นคนดีนะคะ มาดูคำตอบที่สองก็คือว่าตัวของคุณเองอาจจะจบเรื่องราวในอดีตนะคะ แบบว่าให้อภัยให้อภัยกับแฟนแล้วเขาก็จะกลับมา open your heart นะคะ ลืมเรื่องราวที่มันไม่ดีที่เคยทำไว้ซึ่งกันและกันนะคะ เราเริ่มต้นเริ่มต้นกันใหม่นะคะ open your heart นะคะ เริ่มต้นอบอุ่นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ มีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ต้องให้อภัยกันและกัน แล้วคุณจะต้องเปิดใจนะคะ คนที่เลือกกองที่สี่นะคะ นะ ก็กลับมาด้วย แต่อีกอีกข้อหนึ่งก็คือเขากลับมาแต่คุณไม่อยากเอาแล้วอ่ะ คุณอาจจะแบบว่าเจอใครแล้วคุณจะ open your heart ไปแล้วกับคนอื่น แต่คุณอยากจบกับคนเก่า คุณก็จบได้ด้วยดีอย่างนี้ คือมันเป็นสิทธิ์ของคุณนะคะ ที่คุณจะเลือกนะคะ เลือกอะไรที่ดีที่สุดสำหรับคุณในชีวิตนี้อย่างนี้นะคะ หรือว่าตัวของคุณเองอาจจะตัดสินใจแบบว่าโอเคให้อภัยแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่ แล้วมันเป็นอะไรความรักที่สดใสกว่าเดิมอย่างนี้นะคะนะ อย่างที่บอกอะว่ามันมีสองคำตอบในในเบอร์นี้นะคะ โอเคเรามาขอขอไพ่ guideline นะคะคำแนะนำจากโรแมน Open relationship นะคะ Goodbye Follow your heart นะคะ อย่างที่บอกนะ มีสองคำตอบจริงๆ ให้คุณทำตามใจตัวเอง คุณคิดดีๆว่า คุณจะจบกับเขานะคะ หรือเริ่มต้นกับคนใหม่อย่างที่แม่หมอบอกนะคะ คือให้คุณทำตามหัวใจของตัวเองเลยนะคะ ในในเคสนี้ แล้วก็อย่างที่บอกอะถ้าคุณจบคุณสามารถจบได้ say goodbye กันได้นะคะ ทั้งคุณและเขาจะจบกันได้ด้วยดีนะคะ หรือว่าตัวของคุณเองจะ open new relationship นะคะ ก็เป็นไปได้ อย่างที่บอก หรือคุณจะ open your heart นะคะแล้วให้อภัย แล้วก็มา open กับเขาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ จบแล้วเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมนะคะ หรือว่าจบแล้วเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ที่สดใส ก็เป็นไปได้ ก็บอกแล้วว่ามีสองคำตอบนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ follow following in your heart นะคะ ให้ทำตามหัวใจของตัวเองซะนะคะ โอเค ขอบคุณธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำที่น่ารักทั้งสี่กองนะคะ ก็จบแล้วนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กันและกันต่อไปนะ แล้วยังไงอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ